มาอัดคันแทกขาดพี่น้อง เมื่อยแท้เด้ชีวิตนี่สิพ่อซ้ำนี่บ่ฮะ ขาดปองไงครับพี่น้องเอ้ย นั่งเศร้าเมื่อยก่อน ใส่สูตรใหม่ นี่แหละครับ คัดน้ำใส่หน้า หมองนี้มืดปัญญาอัดแล้วเพราะว่ามันเป็นโศกเลือกถ่วมหัว มาปาด ยาวเสียเหลือเกินพุ่น หมองคุทังไว้ บานี้สิเก็บความเรียบร้อยสิมามัดพยางพี่น้องวันนี้ มัดพยางก็เอาดินใส่ตีนให้มันแน่น พอได้น้ำใส่หน้า โอ้ นี่แหละวิธี เอาน้ำใส่หน้าพี่น้องมันปั่นบ่ได้แล้วก็ต้องใส่เทคนิคเล็กหน่อยโอ้ หมองนี้บ่จอด สิได้ขุดดินใส่ตัวนี้ ก่อนอื่นก็สิเอาฟางมัดซะก่อนละครับบัดนี้ น้ำไหลก็หูดลงน้ำหน่อยก็ดึงขึ้น สูตรนี่พี่น้องดีดีคัก คักบ่บาดพี่น้องกันแท้ยุคใหม่ กันแท้ดันน้ำใส่หน้า เอาพยางปูบ่อนี่แหละครับ ปูบ่อเลี้ยงปลาเขานี่แหละมาขัง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับผม มืดปัญญาสิเอาขี้ดินมาปั่นแล้ว โศกใหญ่ใช่เลยเกินพุ่นนะ พังไปเลย ต้องใส่เทคนิค เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอามาฝาก เอา น้ำมันไหลก็แก้ฟางออกหูดลง น้ำหน่อยก็ดึงขึ้นถ้าน้ำมันสิล้นมันไหลก็หูดลงให้มันไหลต่ำๆพี่น้องมวนมันท่วมเข้า แจ๋วแจ๋วแจ๋วดีคือกันตัวนี้เฮ็ดแบบนี้ เอาเก็บงานให้มันแล้วกันครับบัดนี้ เป็นว่าเรียบร้อยพี่น้อง เอา หากินข้าวก่อนบาดนี้ภาษาอัดกันแท้ซื่อๆมาสิยาก บ่เฮ็ดกันแท้ก็เฮ็ดแนวกันน้ำก็มีค่าซ้ำกันตัวครับผม สุดยอดบ่บาดนี้ นะ อังขึ้นอังขึ้นแล้วน้ำ ข้าวเดียว หลังจากแห้งๆ ข้าวเดียวน้ำเต็มหมอกกอกแจ๋วแจ๋วแจ๋ว